แกจะทำเฟรมอลูมิเนียมแต่
ไม่นี่นี่กี่แผ่น
อย่างละสองแผ่นครับสี่แผ่น
กาวหนึ่งแกลลอนน่ะเท่ากับว่าติดได้สี่แผ่นหนึ่ง
อ่ะพอดีเลยกับลำเนี่ย
หนึ่งหนึ่งแกลลอนเนี่ย อันนี้กี่แผ่นนะ
สี่พอดีครับ
สี่แผ่นก็ซื้อแค่แกลลอนเดียว
แล้วมันพอครบยังอ่ะก็ต้องซื้อเผื่อเปล่าผมว่า
แล้วซื้อลามิเนตไม่ซื้อกาวใช้น้ำลายไง <laughs> น้ำลายเหนียวกว่ากาวยางอีกเหรอ
กะกะจะมาใช้ของอาจารย์
เอ้ยน้ำถ้ายังใช้น้ำลายมันต้องใช้เยอะไงแล้วยังจะเลียกันไหวหรือเปล่าเอ็งไม่ได้เลียแค่ลามิเนตอย่างเดียวนะเว้ยเอ็งต้องเลียที่ตู้ด้วย เออ มันต้องประกบซ้อนสองอันอ่ะเอ็งก็แบ่งทีมกันเลียแล้วกันตกลงว่าไงน้องอ่ะหรือจะไปซื้อเอง
ยังไม่ติดครับ
ตัดเย็นไม่ได้ผมเรียแล้วนะ
เอาเลยนะแก้ว
เปิดเปิดกันเลยเปิดกันเลยเปิดกันเลย
แก้วเรียนเลยนะ
เอา แก้วโชว์ดิ โชว์การเลียลามิเนตเนี่ยไว้เก็บไว้เป็นสอนรุ่นต่อไปด้วย โอ้โหซื้อลามิเนตไม่ซื้อกาวเป็นไงล่ะ
ผ่านมีผ่านร้าน